ไข่น้อยไข่น้อยไข่น้อยกับไข่หมี หนาวไหมลูกหนาวไหมหนาวไหมหนาวไหมเอาผ้ามาปูให้นอนโอ้ ไข่น้อยไข่น้อยไข่น้อย โอ้โห พากัน เอาขี้ดินขึ้นมาโดยเฉพาะเจ้าหมีนะครับแต่ละวันทุกเช้าผมจะต้องมากวาดนะครับทุกคนนะฮะ ต้องมากวาดหน้าบ้านทุกวันเพราะว่าหมีเอาขี้ดินขึ้นมาทุกวันนะฮะ ก็ เปิดประตูขึ้นมาเช้านี้ต้องทำความสะอาดหน้าบ้านนะฮะ
มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีพิษภัยกับภัยทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหารอร่อยที่พวกเราสรรหา มีแต่แนวแซ่บๆและมากินนำกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขและสนุกกันไป มีแต่ความจริงใจและให้กับทุกคน ปัญหาทุกอย่างที่พวกเราผ่านพ้น จึงมารวมตัวตนเป็นสามสลึง โอละนอเฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน นะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักม่วน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง
บ่มีผิดมีภัยกับไผทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮาอาหารแซ่บๆที่พวกเฮาค้นหา มามาเด้อมา มากินข้าวนำกัน
สามสลึงพวกเฮามักม่วน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง
ยาวยาวพี่น้องยาว คำว่าสามสลึง บ่มีพิษมีภัยกับไผ มีแต่ม่วนอย่างเดียว เด้อพี่น้องเด้อ
โอละนอ เฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน นะสามสลึง สามสลึง พวกเฮามักม่วน อาจจะเว้ากวนๆ แต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาตรแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง สามสลึง พวกเฮามักม่วน อาจจะเว้ากวนๆ แต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาตรแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง ถึงบ่เต็มบาตรแต่เราก็สุขใจ จับมือกันไป นะสามสลึง สามสลึง พวกเฮามักม่วน อาจจะเว้ากวนๆ แต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาตรแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง สามสลึง พวกเฮามักม่วน อาจจะเว้ากวนๆ แต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาตรแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง ถึงบ่เต็มบาตรแต่เราก็สุขใจ จับมือกันไป นะสามสลึง
บรรยากาศหน้าบ้านช่วง สายๆนะครับทุกคน วันนี้ตื่นสาย ก็เลย มารดน้ำต้นไม้แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณหน้าบ้านนะฮะ ก็เศษดินก็มาจาก น้องหมานะครับ ที่มาเล่นดินตรงบริเวณขอบของ อันนี้แล้วเขาก็ควัดออกมานะครับ มันทำให้ดินมันมาสกปรกหน้าบ้านก็ต้องฉีดออกมานะครับ ดินมาจากตรงนี้แหละครับ น้องหมาขุดนะครับ ก็ ต้องปัดกวาดเช็ดถูอยู่เป็นประจำนะทุกคน แตงกวาอู้แก่แล้วทุกคน แตงแก่แล้ว เด็ดไปเลย เอาไปกินเล่นฮะ โอ้ลูกที่สองมาแล้ว นี่ ลูกที่สองมาแล้ว เสียดายต้นพันธุ์ขึ้นไม่เยอะนะครับ ขึ้นแค่2ต้นนะ แตงกวาค่อนข้างปลูกยากนิดนึง เดี๋ยวค่อยหากระถางมาเพิ่มแล้วมาปลูกใหม่นะครับ ปลูกง่ายสุดจะเป็นถั่วนะ ตอนนี้ถั่วนะขึ้นดีมากครับ แต่แตงกวา ของผมไม่ขึ้นนะ เฮ้ย เหมือนจะขึ้นอยู่นะ นี่ ตอนแรกนึกว่าไม่ขึ้นแล้วนะทุกคน นี่กำลังขึ้น แต่ว่าขึ้นแค่ต้นเดียวครับทุกคน ก็ใครปลูกแตงกวาก็ลอง ทดลองปลูกไปเนาะ ผมก็ไม่เคยปลูกนะครับ เป็นการทดลองครั้งแรกนะฮะ แปลงอดิศรก็ได้แตงมา1ลูกแล้ว <coughs> ก็เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนนะฮะ เพราะไอ้พ่อผมบอกว่าเพี้ยมาขึ้นนะ <coughs> พ่อบอกว่ามีเพี้ยมาขึ้น เมื่อวันก่อนแกเอายามาฉีดให้นะครับ ทุกคนนะ ก็ ถ้าผลผลิตออกก็ต้องล้างน้ำก่อนนะฮะ เพราะว่าแกบอกว่ามีเพี้ยมาขึ้นนะ แกก็เลยกลัวมันจะไม่ได้กิน ก็เลยเอายาฉีดมาพ่นให้นะครับ ก็ นั่นแหละครับ ตามนั้นเราบ่เคยปลูกเนาะ พ่อเพื่อนมาดูแลมาช่วยดูแลให้นะครับ เพราะว่าเห็นผมปลูกเพื่อนก็อยากให้มันได้กินนะครับ สบายดี อ่ะ คลิปนี้ ผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนนะ เป็นแตงสดๆ รุ่นแรก ของบ้าน อดิศรนะฮะ สวนเกษตรของอดิศรนะฮะ ลูกมันใหญ่ดีนะทุกคน ไม่รู้ว่าถ้าผมปล่อยไว้มันจะแก่หรือว่ามันจะ ยาวไปข้างหน้า แต่ผมว่ามันน่าจะถึงเวลาลูกน่าจะขนาดนี้แหละ กลัวมันแก่กว่านี้นะ อันนี้มันยังกรอบอยู่นะครับ กรอบอยู่ กินทั้งเปลือก อร่อยดี